อันนี้นะครับ ผมจะมีลำโพงนะครับบลูทูธนะครับ มาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ ขนาด 8 นิ้วครับ 8 นิ้ว 2 ดอกนะครับ แล้วก็แหลม 4 นิ้วครับ 2 ดอกครับ สำหรับฟังในบ้านนะครับ ฟังในบ้านก็ได้นะครับ ในรถก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับจะเสียบไฟบ้านได้เลยครับ เสียบไฟบ้านโดยตรงก็ได้นะครับ รองรับไฟDC นำนะครับ 12 โวลต์นะครับ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ไปฟังในรถนะครับ ในรถได้ตั้งแต่รถเก๋งนะครับ จนมาฮอดรถ 10 ล้อไปแล้วครับ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับในห้องนะครับ สำหรับฟังในห้องนะครับ บ่แนะนำให้เอาไปออกกลางแจ้งนะครับ เพราะว่าเสียงมันบ่ได้ดังปานใดนะครับ เหมาะสำหรับในห้องนะครับ ร้องคาราโอเกะอยู่ในบ้านนะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ได้นำนะครับ เสียบไมค์นะครับ มีช่องเสียบไมค์ปึ๊บครับ ไมค์สองตัวนะครับ ปึ๊บ นะครับ มีช่องเสียบไมค์ให้สองตัวนะครับ มีปุ่มวอลลุ่มปรับเสียงไมค์อิสระนะครับ แยกกับเสียงดนตรีนะครับ ก็มีเอคโคให้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้จะรองรับบลูทูธนะครับ มีบลูทูธเสียบUSB ได้นะครับ เสียบการ์ดก็ได้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เปิด จุดนะครับ ดอกเป็น 8 นิ้วนะครับ ของนาโนวานะครับ นาโนวา แหลมเป็นของรถยนต์นะครับ 4 นิ้ว นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งเสียงมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาเทื่อแรกนะ
The Bluetooth device is connected successfully.
มันจะเป็นบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันมันจะเป็นบลูทูธ ผมก็จะเปิดจากโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ ตอนนี้เชื่อมบลูทูธแล้วครับ ประมา นี่สามารถปรับเบสนะ ปรับเบส ปรับแหลมได้นะ เบส แหลมนะ
Lo que tú me das, tú me haces volar, te quiero más. Sígueme junto al mar, no te dejo de amar porque tú me haces falta. Tú no hay nada que lo que tú me das, tú me haces volar, te quiero estar. Tú no hay nada, bésame sin parar, no te dejo de amar porque tú me haces falta.
ประมาณนี้ครับ อ่ะ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามราคามันก่อนนะครับ มีหลายราคาครับ บอกว่ามีหลายราคา จากหลักร้อยครับ เริ่มมีจากราคา 900 นะครับ 900 บาทนะครับ ฮอด 2,000 กว่าบาทไปแล้วครับ แล้วแต่ผู้ใดจะเลือกเอาแบบใดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ่มีแบตในตัวนะครับ ตัวนี้บ่มีแบตในตัว แต่ว่าผู้ใดอยากได้แบตในตัวนะครับ จะใส่ให้ได้นะครับ ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วนะครับ บ่แม่น 6.5 นะครับ 8 นิ้วของดอกนาโนวานะครับ เป็นดอก 8 โอห์มนะครับ ดอกกลางแจ้งนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ กับพอส่ำนี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ โทรมาสอบถามราคาเบิ่งก่อนนะครับ เรื่องเสียงนะครับ เอาไปร้องคาราโอเกะนะครับ ร้องคาราโอเกะอยู่ในห้องนี่สบายครับ บ่รบกวนบ้านข้างๆ นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ
Solo veo su carita de muñeca. Sabes que te quiero, por ti me muero. Escucha, mi niña, te echo de menos. No hay nada que lo que tú me das. Tú me haces volar porque te quiero más. No hay nada si conmigo.